สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการทำงานเป็นทีม หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Teamwork นั่นเองค่ะคำว่าทีมนะคะหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงการทำงานร่วมกันของสมาชิกนะคะที่มีมากกว่า1คนนะคะและสมาชิกทุกคนเนี่ยจะต้องมีการเป้าหมายในการทำงานนะคะที่เป็นเป้าหมายเดียวกันและจะต้องรู้ว่าเราจะทำงานนี้เพื่ออะไรนั่นเองค่ะรวมถึงนะคะสมาชิกทุกคนภายในทีมนะคะจะต้องยอมรับนะคะร่วมกันนั่นเองนะคะและจะต้องมีการวางแผนการทำงานนะคะด้วยกันนั่นเองค่ะ องค์ประกอบของการทำงานเป็นทีมนะคะมีอยู่3องค์ประกอบนะคะอันดับแรกเลยต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ2จัดลำดับความสำคัญในการทำงานนะคะและ3มีผลการทำงานนั่นเองค่ะ ความสำคัญของการทำงานเป็นทีมนะคะงานบางชิ้นบางอันเนี่ยนะคะหรือว่าบางอย่างเนี่ยไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะเราจะต้องมีการระดมหรือว่าขอความช่วยเหลือจากบุคคลต่างๆเนี่ยที่เขามีความรู้ความสามารถหรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยมาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานเพื่อให้งานเนี่ยมันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ตามทันเวลาที่กำหนดนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงงานบางอย่างเนี่ยจะต้องมีหลายหน่วยงานหรือว่าหลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาช่วยรับผิดชอบนั่นเองหรือว่าเข้ามาให้ความร่วมมือนะคะจะได้เกิดการทำงานที่เป็นระบบแล้วก็ได้งานที่ตรงผลลัพธ์หรือว่าวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นั่นเองนะคะแล้วก็งานเนี่ยมันจะต้องเกิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นั่นเองเพื่อที่เราจะได้หาแนวทางวิธีการใหม่ๆแล้วก็เป้าหมายใหม่ๆนั่นเองนะคะมันก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องมีการระดมสมองนะคะหาเพื่อนร่วมทีมมาช่วยคิดช่วยกันแก้ไขแล้วก็ช่วยออกแบบนะคะความสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ หลักในการทำงานเป็นทีมนะคะก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของบรรยากาศในการทำงานนะคะสมาชิกทุกคนต้องมีความไว้วางใจกันนะคะมีการมอบหมายงานและบทบาทการทำงานที่ชัดเจนมีวิธีการทำงานนะคะในเรื่องของการสื่อความนะคะประสานงานหรือว่าพูดคุยกันที่ชัดเจนนั่นเองนะคะแล้วก็คนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจรวมถึงเนี่ยในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราต้องมีการกำหนดกติการ่วมกันนั่นเองนะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินผลการทำงานของทีมด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ข้อบกพร่องนั่นเองนะคะรวมถึงเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้พัฒนานะคะให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยเกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะกลยุทธ์ในการทำงานเป็นทีมนะคะมีอยู่3อย่างนะคะก็คือมีในเรื่องของ Head นะคะของหัวของความคิดนะคะ2เรื่องของ Hand ก็คือการลงมือปฏิบัตินะคะ3นะคะคือในเรื่องของ Heart นั่นเองนะคะคือการมีใจรักในการทำงานนะคะทำงานด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจนั่นเองค่ะ ประเภทของทีมนะคะมีอยู่4อย่างนะคะคือมีทีมแก้ปัญหานะคะทีมบริหารตนเองทีมทำงานข้ามหน้าที่กันนะคะแล้วก็ทีมเสมือนจริงนั่นเองนะคะคำว่าทำงานเป็นทีมนะคะหรือว่าที่เรียกว่า Team work เนี่ยนะคะมาจากตัวภาษาอังกฤษ8ตัวนั่นเองนะคะอย่างตัว T เนี่ยมาจากคำว่า target ก็คือต้องมีเป้าหมายนะคะตัว E มาจากคำว่า empathy นะคะคือต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะตัว A มาจากคำว่า application นะคะคือการมีส่วนร่วมนะคะ M มาจาก moral คือมีคุณธรรมนะคะตัว K มาจากคำว่า knowledge คือมีความรู้เชิงวิชาการนะตัว R มาจากคำว่า responsibility นั่นเองนะคะคือต้องมีความรับผิดชอบนะคะตัว O มาจากคำว่า open mind คือการเปิดใจกว้างและสุดท้ายนะคะตัว W นะคะมาจากคำว่า welfare ก็คือต้องมีความปลอดภัยในการทำงานนั่นเองเนี่ยก็ภาษาอังกฤษนะคะแต่ตัวรวมกันก็เลยได้เป็นคำว่า teamwork นั่นเองค่ะ ขั้นตอนในการทำงานเป็นทีมนะคะเราจะต้องมีการกำหนดนะคะงานที่จะทำแล้วก็ความคิดของงานที่จะทำเนี่ยให้ชัดเจนนั่นเองค่ะแล้วก็สร้างความเข้าใจนะคะร่วมกับสมาชิกภายในทีมนะคะแล้วก็ให้สมาชิกภายในทีมเนี่ยมาลงสมองนะคะช่วยกันคิดนั่นเองถึงวิธีการทำงานนะคะแล้วก็คัดเลือกความคิดนั่นเองนะคะพอคัดเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็จะทำการกำหนดแผนปฏิบัติงานแล้วเราก็จะเอาแผนนั้นเนี่ยนะคะไปปฏิบัตินั่นเองนะคะตามแผนที่วางไว้แล้วสุดท้ายเราก็จะต้องมีการประเมินผลนะคะว่าแผนนั้นน่ะดีหรือไม่ดียังไงหรือว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนที่เราจะต้องปรับปรุงนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะนอกจากจะมีข้อดีแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคนะคะแน่นอนว่าพอเรามีบุคคลหลายคนนะคะมารวมกันทำงานอะเนาะนะคะต่างคนต่างที่มาเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือเป็นในเรื่องของการแข่งขันกันนั่นเองระหว่างสมาชิกภายในกลุ่มนะคะแล้วก็ว่าถ้าสมมุติว่าเราพูดจาตกลงกันไม่ชัดเจนนะคะก็จะส่งผลต่อการสื่อสารทางด้านการทำงานได้นะคะและถ้ามีการปกปิดข้อมูลทำให้เกิดความเข้าใจผิดพลาดอันนี้ก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยให้การทำงานเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะแล้วเราก็ต้องมีการประสานงานที่ดีเพราะว่าถ้าเราประสานงานไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดพลาดได้นะคะสารอาจจะส่งไปไม่ถึงแล้วก็สุดท้ายถ้ามีการไม่มีการแบ่งงานกันทำหรือว่าคำสั่งไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการทำงานที่ซับซ้อนนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีบุคคลคน2คนขึ้นไปเนี่ยทำงานอย่างเดียวกันซึ่งมันเป็นการเสียในเรื่องของทรัพยากรนั่นเองหรือว่าถ้าไม่มีการสั่งงานเนี่ยอาจจะไม่มีใครทำงานนั้นเลยอาจจะทำให้งานนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะนะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ